ที่ประชุมครม.มีการขยายโครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่สองเพิ่มเติมให้ครอบคลุมคุณสมบัติกลุ่มลูกหนี้มากขึ้นครับกดติดตามกดหัวใจและไปฟังกันต่อครับคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการดำเนินโครงการคุณสู้เราช่วยระยะที่สองตามที่กระทรวงการคลังเสนอครับได้แก่มาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์การขยายคุณสมบัติลูกหนี้ให้ครอบคลุมลูกหนี้ที่มีสถานะหนี้ที่ไม่มีการค้างชำระหรือว่าค้างชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยเป็นระยะเวลารวมกันไม่เกินกว่าสามสิบวันโดยยังคงใช้ข้อมูลณวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับส่วนทางด้านมาตรการจ่ายปิดจบมีการขยายคุณสมบัติลูกหนี้และก็ประเภทสินเชื่อค้างชำระเป็นระยะเวลารวมกันเกินกว่าเก้าสิบวันกรณีสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันกำหนดภาระหนี้คงค้างไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อบัญชีกรณีสินเชื่อที่มีหลักประกันกำหนดภาระหนี้คงค้างไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อบัญชีและมีการเพิ่มเติมมาตรการปรับโครงสร้างหนี้เพิ่มเติมสำหรับหนี้ เอ็น พี แอล ที่ไม่มีหลักประกันมาตรการจ่ายตัดต้นนอกจากนี้ยังมีการเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยที่ได้รับผลกระทบจาก covid19 ตามมาตรการสินเชื่อสู้ภัย covid19 และมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ในโครงการสินเชื่อตามนโยบายรัฐบาลอื่นๆที่ได้รับการชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก เอ็น พี แอล ที่มีภาระหนี้คงเหลือไม่เกิน สี่หมื่น บาทเพื่อช่วยบรรเทาภาระหนี้ของลูกหนี้ให้หมดภาระหนี้ได้เร็วขึ้นและก็หลุดพ้นจากประวัติหนี้เสียครับ